โลกกลมๆคือสังคมที่กว้างใหญ่ มีประสบการณ์มากมายที่รอคอยให้พวกเราออกไปค้นหา ความแตกต่างของวัฒนธรรม ศาสนา ผู้คน ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ความเป็นมา ออกเดินทางสำรวจความรู้ไปด้วยกัน ใช้เวลาไม่นาน แต่ประสบการณ์เยอะ เปิดโลกการเรียนวิชาสังคมศึกษา ฉบับ Active Classroom ท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้จะสนุกแค่ไหนตามครูต้นคูณมากันเลย
สวัสดีน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูห้องเรียนวิชาสังคมเคลื่อนที่สนุกและได้ประสบการณ์ความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ออกมาเรียนรู้นอกสถานที่ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง เพิ่มวินัยให้กับตนเอง แต่ความสนุกยังเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วครับน้องเฟย์ถ้าเราไม่ประมาทและการ์ดไม่ตกนะครับเราก็ยังออกมาเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนอกห้องเรียนกันได้เหมือนเดิมครับและในวันนี้ครับครูต้นคูณพาน้องเฟย์และน้องๆทางบ้านเดินทางมาถึงจังหวัดสมุทรสาครนะครับและที่นี่คือบ้านท่าฉลอมตั้งอยู่ที่ตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับบ้านท่าฉลอมนะครับเดิมทีเคยเป็นบ้านของคุณฮะและคุณสุวรรณแสงสุขเอี่ยมครับปัจจุบันนะครับได้เปลี่ยนมาเป็นศูนย์บริการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและการบริการของคนในชุมชนท่าฉลอมครับที่นี่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ความเป็นมาสิ่งที่น่าสนใจในชุมชนท่าฉลอมรวมถึงบริการต่างๆเช่นอาหารที่พักรวมไปถึงรถสามล้อด้วยครับน้องเฟย์
อย่างนี้แสดงว่าถ้าใครมาเที่ยวที่ท่าฉลอมก็จะต้องมาแวะที่นี่ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องเฟย์การมาแวะที่นี่นะครับจะทำให้เราได้รับทราบข้อมูลรวมถึงได้รู้จักกับพื้นที่ชุมชนแล้วก็ผู้คนมากขึ้นด้วยครับน้องเฟย์ครับวันนี้ครูต้นคูณจะพาน้องเฟย์และน้องๆทางบ้านไปพบกับวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับพวกเราน้องเฟย์พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วตามครูต้นคูณมาเลยครับไปกันเลยและตอนนี้นะครับครูต้นคูณอยู่กับดรสุวรรณชัยแสงสุขเอี่ยมนะครับซึ่งเป็นวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้อาจารย์เล่าถึงความเป็นมาของชุมชนท่าฉลอมหน่อยครับรวมถึงบ้านท่าฉลอมแห่งนี้ด้วยครับ
อ๋อครับก็บ้านท่าท่าฉลอมเนี่ยนะครับชื่อของท่าฉลอมนี่ก็มีที่มาจากว่าสมัยก่อนในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีเรือฉลอมจอดอยู่เยอะ
ครับ
นะครับเรือฉลอมก็จะเป็นเรือที่มีขนาดเล็กกว่าเรือสำเภานะครับแล้วก็ใช้ในการทำประมงแล้วก็ขนสินค้าพวกนี้ครับที่นี่ก็เลยมีชื่อว่าท่าฉลอมก็คือท่าเรือฉลอม
ครับ
นะครับชุมชนที่นี่ก็จะเป็นชุมชนจีนที่เก่าแก่นะครับมีศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่เป็นหลักฐานเนี่ยนะครับตามถนนถวายเนี่ยห้าศาลเจ้าที่อายุร้อยกว่าปี
ครับ
นะครับนอกจากนั้นชุมชนที่นี่ยังเป็นชุมชนที่มีความสำคัญทางด้านประมงของจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็ที่ท่าฉลอมนี่ก็เป็น สุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศไทยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยที่นี่ก็มีรถไฟนะครับสายบ้านแหลมแม่กองหรือที่ไปตลาดล้มหุบครับที่นักท่องเที่ยวนิยมไปนะครับอันนี้ก็เป็นรถไฟที่เดินรถตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าจนถึงปัจจุบัน
ครับ
มีเสน่ห์อย่างนะครับคือที่ท่าฉลอมเนี่ยก็จะมีสามล้อถีบนะครับที่นักท่องเที่ยวสามารถนั่งนะครับแล้วก็ไปเที่ยวตามจุดต่างๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของท่าฉลอมนะครับ
โอ้ยก็เรียกว่าเป็นชุมชนที่เก่าแก่นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ยังคงมีชีวิตชีวาในฐานะชุมชนท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีผู้คนท้องถิ่นอาศัยอยู่จริงๆนะครับอยากให้อาจารย์ช่วยพาชมรอบๆบ้านท่าฉลอมหน่อยครับว่ามีแหล่งความรู้หรือว่ามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ใช่ครับ ครับ ก็เริ่มต้นจากแผนที่ของท่าฉลอมนะครับถ้าเราดูลักษณะของท่าฉลอมเนี่ยจะมีแม่น้ำท่าจีนเนี่ยโอบล้อมอยู่เป็นคล้ายๆกระเพาะหมูงั้นนะครับตรงหัวบ้านเนี่ยก็คือด้านบนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมีวัดชื่อวัดแหลมนะครับแล้วก็ท้ายบ้านก็จะมีวัดอีกวัดนึงชื่อวัดช่องลมนะครับตรงท้ายบ้านเนี่ยเราจะเห็นว่าแคบมากเลยครับ
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยประมาณแค่สองร้อยเมตรนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าแม่น้ำท่าจีนกัดเซาะเนี่ยก็ท่าฉลอมก็จะกลายเป็นเกาะเลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นภูมิประเทศที่มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของของท่าฉลอมนะครับนอกจากนั้นเนี่ยท่าฉลอมคนไทยยังรู้จักผ่านเพลงบทเพลงท่าฉลอม
เกิดไม่ทันแต่ก็ต้องยอมรับว่าเคยได้ยินครับผม
เกิดไม่ทัน ครับก็เพลงท่าฉลอมนี่ก็เป็นเพลงที่ดังมากนะครับในอดีตนะครับก็แต่งโดยครูชาลีอินทรวิจิตรนะครับซึ่งเป็นคนท่าฉลอมนี่แหละครับขับร้องโดยคุณชรินทร์นันทนาครนะครับสมัยก่อนก็มีหนังเรื่องท่าฉลอมนะครับอันนี้เป็นป้ายหนังนะครับท่าฉลอมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ คนไทยเนี่ยในสมัยก่อนก็จะรู้จักท่าฉลอมได้ผ่านบทเพลงของท่าฉลอมและก็หนังท่าฉลอมนะครับเรามาดูนะครับว่าท่าฉลอมเนี่ยสมัยก่อนนี่เป็นชุมชนจีนที่ใหญ่นะครับของจังหวัดสมุทรสาครเลยนะครับไปตามถนนถวายเนี่ยจะมีศาลเจ้าเก่าแก่ของจีนเนี่ยอยู่ห้าศาลเจ้าเนี่ยตั้งเรียงรายกันเลยนะครับซึ่งเก่าแก่ร้อยกว่าปีถ้าเราดูภูมิประเทศของท่าฉลอมเนี่ยนะครับเปรียบเหมือนมีมังกรโอบล้อมนะครับคนจีนเขาบอกมีฮวงจุ้ยที่ดีก็คือมังกรเนี่ยคอยดูแลพื้นที่ให้มีความมั่นคงมั่งคั่งท่าฉลอมจึงมีชื่อเรียกภาษาจีนว่าเล่งเกียฉู่ซึ่งแปลว่าบ้านลูกมังกรคนจีนที่ท่าฉลอมเนี่ยก็จะมีทำพิธีอะไรต่างๆเกี่ยวกับพิธีทางจีนนะครับซึ่งน่าสนใจ
อาจารย์ครับที่ท่าฉลอมเป็นชุมชนอยู่ใกล้ปากแม่น้ำแล้วก็ทะเลอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องของชีวิตชาวประมงที่นี่หน่อยครับ
อ๋อครับการประมงที่ท่าฉลอมนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของท่าฉลอมเลยนะครับเพราะว่าท่าฉลอมเองเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นศูนย์กลางประมงของจังหวัดสมุทรสาครเลยนะครับที่รูปที่เราเห็นเนี่ยจะเห็นเรือฉลอมที่กลางใบอยู่นะครับเป็นเรือประมงนะครับใช้จับปลานะครับแล้วก็ที่ท่าฉลอมจะมีเป็นราวอวนนะครับซึ่งจะเป็นนั่งร้านไม้ไผ่ตั้งสูงเนี่ยสำหรับในการตากอวนเวลาย้อมอวนหรือซ่อนอวนเนี่ยนะครับถ้าเรามาท่าฉลอมในสมัยโบราณเนี่ยเราจะเห็นเราอวนเนี่ยอยู่แทบทุกบ้านเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากทำประมงน้อยลงนะครับเราก็จะเห็นเราอวนเนี่ยได้ยากนะครับอีกอันหนึ่งที่เราเห็นนี่เป็นรูปเรือประมงนะครับจับปลาฉนากขนาดใหญ่นะครับสมัยก่อนปลานี่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วคนท่าฉลอมก็จับปลาใหญ่ๆขนาดนี้ได้เยอะนะครับ
ปลาฉนากคือปลาอะไรเหรอคะ
อ๋อครับปลาฉนากถ้าเราเห็นจากรูปนะครับจะเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ตรงปากมันเนี่ยจะมีคล้ายๆเป็นใบเลื่อยครับชาวประมงเนี่ยนะครับจะถือว่าปลาฉนากเนี่ยเป็นปลาที่มีความศักดิ์สิทธิ์บางครั้งเขาก็จับปลาฉนากได้เนี่ยเขาก็จะตัดตรงปากเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเหมือนกับเป็นใช้บูชานะครับทำเป็นของศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยครับ
อันนี้ใช่ปลาฉนากหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้จะเป็นปลาเก๋านะครับปลาเก๋าเนี่ยมีหลายขนาดเลยนะครับตั้งแต่ขนาดเล็กที่ใช้เสิร์ฟตามภัตตาคารนะครับถึงขนาดใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มีปลาเก๋านี่ก็เป็นปลาที่มีราคาแพงเหมือนกันนะครับถ้าเราไปตามร้านข้าวต้มดังๆเนี่ยก็จะมีปลาเก๋าพวกนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจของท่าฉลอม
ครับผม นอกเหนือจากการเป็นชุมชนเก่าแก่แล้วนะครับที่ท่าฉลอมยังมีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ไทยในสมัยรัชกาลที่ห้าด้วยนะครับนั่นก็คือการเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองนะครับหรือว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนอกกรุงเทพมหานครเป็นแห่งแรกของประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือในสมัยการที่ห้าเนี่ยท่านทรงมีนโยบายที่จะกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ชุมชนท่าฉลอมเนี่ยก็มีความเข้มแข็งมีความสามัคคีกันดีนะครับก็เห็นได้จากว่าสมัยนั้นเนี่ยชุมชนท่าฉลอมได้รวมตัวกันแล้วก็สร้างถนนเส้นหนึ่งขึ้นนะครับรัชกาลที่ห้าท่านก็ทรงเห็นว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนะครับท่านก็ประกาศให้ท่าฉลอมเนี่ยเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศไทยแล้วท่านก็เสด็จมาเปิดถนนถวายด้วยครับภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับจะเป็นภาพรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านเสด็จมาที่ท่าฉลอมนะครับแล้วก็มาเปิดถนนถวายเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคมพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดนะครับส่วนสภาพของถนนถวายนะครับที่ประชาชนร่วมกันสร้างเนี่ยเราจะเห็นว่าปูด้วยอิฐแดงนะครับแล้วก็สองข้างนี่จะมีร่องน้ำนะครับก็เป็นถนนที่ถูกสุขลักษณะนะครับมีการระบายน้ำที่ดีสุขาภิบาลท่าฉลอมเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบของสุขาภิบาลอื่นๆนะครับปัจจุบันก็พัฒนาเป็นเทศบาลเป็นอบตเป็นอะไรพวกนี้นะครับก็วันที่สิบแปดมีนาคมเนี่ยนะครับถือเป็นวันสำคัญนะครับถือว่าเป็นปฐมบทแห่งการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นรัฐบาลก็เลยประกาศให้วันนี้เป็นวันท้องถิ่นไทยนะครับซึ่งก็จะมีการฉลองนะครับในแง่ของทั่วประเทศนะครับทุกอบตทุกเทศบาลเนี่ยก็จะทำพิธีฉลองในวันนี้แต่ว่าที่ท่าฉลอมนี่จะเป็นศูนย์กลางของของพิธี
ครับ
นะครับก็จะมีตัวแทนจากกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับมาทำพิธีที่นี่
ก็ถือว่าเป็นพระบรมราโชบายหรือว่าเป็นความตั้งใจนะครับของในหลวงรัชกาลที่ห้าที่ท่านมีพระราชประสงค์หรือว่าอยากที่จะให้ชุมชนหรือว่าท้องถิ่นสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้นั่นเองครับ
ใช่ครับ
อาจารย์คะแล้วแจคืออะไรอะคะ
อ๋อแจ้นี่เป็นภาษาจีนนะครับก็คือเป็นบ่อน้ำนี่แหละแต่ว่าเขาใช้สำหรับดองปลาเพื่อทำน้ำปลานะครับสมัยก่อนที่ท่าฉลอมเนี่ยก็จะเนื่องจากทำประมงนะครับก็จะมีพวกการทำน้ำปลาอะไรไปด้วยนะครับเพราะนั้นแจ้เนี่ยก็จะมีอยู่ตามบ้านต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเรามาอีกจุดนึงนะครับคือท่าฉลอมเนี่ย จะมีจุดหนึ่งน่าสนใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับก็คือที่นี่จะมีรถไฟนะครับสาย บ้านแหลมแม่กองนะครับหรือไปตลาดร่มหุบครับสมัยก่อนก่อนโควิดนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือคนไทยเนี่ยมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อเพื่อจะเดินทางไปที่ตลาดร่มหุบนะครับ
ครับ
รถไฟเส้นนี้เป็นรถไฟสายที่หกของประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วก็เดินรถตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในสมัยการที่ห้านะครับปัจจุบันก็ยังเดินรถอยู่นะครับถือว่าเป็นรถไฟสายประวัติศาสตร์นะครับของของท่าฉลอมเลยนะครับ
อืม ก็เรียกได้ว่าท่าฉลอมนะครับเป็นชุมชนที่มีประวัติความเป็นมาเก่าแก่นะครับแล้วก็ยังคงมีเรื่องราววิถีชีวิตของคนที่น่าสนใจอยู่ถึงปัจจุบันครับเดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นๆของบ้านท่าฉลอมกันนะครับก่อนที่เราจะไปเที่ยวท่าฉลอมกันต่อครับ
ครับเชิญเลยครับ
อาจารย์ครับผมเห็นการให้ข้อมูลแล้วก็การจัดนิทรรศการของบ้านท่าฉลอมน่าสนใจมากๆเลยครับอาจารย์มีแนวคิดในการพัฒนาบ้านหลังนี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ยังไงบ้างครับ
อ๋อครับที่นี่เราก็เหมือนกับตั้งใจทำให้เป็นศูนย์เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวและกิจกรรมชุมชนนะครับก็คือนักท่องเที่ยวที่มาที่ท่าฉลอมเนี่ยถ้าแวะมาที่นี่ก่อนเนี่ยก็จะได้รู้ว่าข้อมูลของท่าฉลอมเนี่ยเป็นยังไงนะครับว่าอย่างเช่นว่าทำไมถึงเรียกว่าท่าฉลอมท่าฉลอมเป็นชุมชนจีนเก่าแก่ชุมชนประมงเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีข้อมูลประกอบแล้วก็เราจะมีแผนที่มีอะไรแจกให้ด้วยนะครับก็สามารถใช้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการเดินเที่ยวที่ท่าฉลอมได้
ครับ ครับ
นอกจากนั้นที่เนี่ยเราก็ใช้เป็นที่จัดกิจกรรมชุมชนด้วยนะครับก็คือกิจกรรมอะไรที่เป็นประโยชน์สาธารณะหรือเพิ่มศักยภาพกับชุมชนเนี่ยเราก็จัดที่นี่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพบางส่วนนะครับของกิจกรรมที่เราเคยจัดที่ท่าฉลอมแล้วก็ที่บ้านท่าฉลอมที่บ้านท่าฉลอมเนี่ยเราจะมีพวกอุปกรณ์ประมงต่างๆนะครับให้ได้เรียนรู้นะครับเข็มทิศเครื่องวัดความลึกของน้ำอะไรต่างๆนะครับส่วนต่างๆเหล่านี้ครับก็นักท่องเที่ยวมาก็ได้เรียนรู้ชีวิตของชุมชนท่าฉลอมนะครับทั้งในฐานะที่เป็นชุมชนจีนเก่าแก่และชุมชนประมงนะครับที่สำคัญของจังหวัด
ครับ ครับ โอ้โหก็เรียกได้ว่าบ้านท่าฉลอมเป็นประโยชน์ทั้งกับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนในชุมชนด้วยยอดเยี่ยมมากๆเลยครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมรอบๆกันต่อเลยดีไหมครับ
ครับดีครับ
ก็เรียกได้ว่ามาที่บ้านท่าฉลอมนะครับได้รับข้อมูลทั้งทางด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมนะครับรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนท่าฉลอมด้วยน่าสนใจมากๆเลยครับและตอนนี้ครับก็ได้เวลาแล้วครับที่ครูต้นคูณจะพาน้องเฟย์และน้องๆทางบ้านไปเที่ยวรอบๆชุมชนท่าฉลอมกันดีไหมครับเฟย์
ดีค่ะ
ครับก่อนจะไปเที่ยวผมขอมอบนี่ครับแผนที่ให้น้องเฟย์นะครับเป็นแผนที่ขนาดเล็กแต่ว่าสามารถกางออกมาจะรู้จุดต่างๆที่น่าสนใจของท่าฉลอมนะครับแล้วก็นี่เป็นหนังสือคู่มือท่องเที่ยวนะครับขอมอบให้คุณครูนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็จะมีรายละเอียด ความน่าสนใจของแต่ละสถานที่นะครับ
ครับผมโอ้ก็ถือได้ว่าเป็นคู่มือการท่องเที่ยวนะครับที่จะพาพวกเราทุกคนไปรู้จักกับชุมชนท่าฉลอมให้มากขึ้นนะครับและในวันนี้ครับก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์สุวรรณชัยมากนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้กับพวกเราครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ครับและก่อนที่เราจะไปท่องเที่ยวรอบชุมชนท่าฉลอมกันนะครับครูต้นคูณมีเรื่องราวที่น่าสนใจของจังหวัดสมุทรสาครมาฝากครับที่นี่มีพืชพื้นถิ่นอยู่ชนิดหนึ่งนะครับที่คนท้องที่นิยมนำมาปรุงเป็นอาหารหลายชนิดเลยนั่นก็คือชะครามครับเราไปตามเรื่องราวของชะครามกันจากรายการ Food Work หลังจากนั้นกลับมาตามครูต้นคูณและน้องเฟย์ไปเที่ยวรอบๆท่าฉลอมกันครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
จุดที่เรานั่งเรือกันอยู่นี้เขาเรียกกันว่าวังกุ้งครับชาวบ้านที่หมู่บ้านโคกขามจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้นะครับมีอาชีพเลี้ยงกุ้งและทำนาเกลือกันเป็นส่วนใหญ่ครับเป็นอาชีพที่ตกทอดกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
เราจับแบบว่าเราก็ไอ้โง่เนี่ยวางไว้ในวังเลย
ไอ้โง่ ไอ้โง่ครับคุณแจ็ค
อันนี้ด่าเขาใช่ไหม
<laughs> ผมไม่ได้ด่าคุณผมบอกว่าเขาเรียกว่าไอ้โง่ <laughs> คุณแจ็ครู้ไหมครับทำไมเขาเรียกไอ้โง่
รู้ว่าสิก็ง่ายๆอ่ะคนที่เป็นคนแรกที่ผลิตอุปกรณ์อันนี้ออกมาให้เพื่อนดูไงแล้วก็เพื่อนว่า ไอ้โง่ปะเนี่ยใช้อันนี้ได้ไงอ่ะ
คือมันไม่น่าจะดักได้โง่มากเลยผลิตมาทำไม
เออใช่ ลุงครับลุงครับปกติเวลาวางเนี่ยหนึ่งคืนได้กุ้งกี่ตัวหรือกี่กิโลอะ
มันไม่แน่แล้วแต่เนี่ยอย่างคราวนี้มันก็ไม่เคยได้นะเนี่ย
โอ้ยนั่นก็เยอะนะ แล้วทำไมกุ้งมันถึงเข้าไปล่ะครับ
มันจะเดินอยู่แถวหน้าดินเนี่ยเห็นไหมไอ้ไอ้ไอ้รูเนี่ย
อ๋อนี่อันนี้คือมันจะวางอยู่กับพื้นกุ้งก็เดินมาปั๊บปั๊บปั๊บกุ้งก็เข้าไปปั๊บ
เนี่ยตามข้อเนี่ยมะเขาจะมีรูอันนึงแล้วเว้นอันแล้วมีรูอันแล้วเว้นอันไอ้ข้างที่ไม่มีรูมันก็จะมีรูข้างนี้
แล้วก็มันออกไม่ได้
ออกไม่ได้เขาเลยเรียกว่าไอ้โง่ไงคือเข้าไปแล้วออกไม่ได้ไง
เข้าไปทำไมอ่ะ
เข้าไปทำไม
เออ
ได้นางเอกเป็นกุ้งตัวอวบๆกันมาแล้วนะครับแต่ว่ายังขาดพระเอกพระเอกของเราอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับเป็นพืชที่ชอบขึ้นอยู่ตามวังกุ้งเนี่ยแหละครับชาวบ้านที่นี่เรียกกันว่าต้นชะครามครับ
ป้ารู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าชะครามฮะ
ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเขาก็เรียกว่าชะครามเนี่ยป้าก็ไม่รู้เหตุผล
แจ็ครู้ไหมว่าทำไมเรียกว่าชะครามให้จินตนาการว่าหน้าตามันน่าจะเป็นยังไงชะคราม
คล้ายๆมะขามแต่มัน แหลกกว่า
ใบให้ไม่ใช่และเราจะไม่เฉลยด้วยเราจะให้แจ็คลองหาดูว่าต้นไหนคือชะคราม
ถ้าไม่ใช่อันนี้ใครนั้นก็ต้องเป็นอันนี้แน่นอน
ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องลองชิมกินแล้วเหมือนมีทะเลอยู่ในปาก
อันนี้รสชาติเหมือนเยี่ยวหมาเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุณเคยชิมฉี่มาแล้วครับคุณเลยรู้
ไม่เคย
รสชาติมันเป็นยังไงคุณบอกว่าแล้วคุณบอกว่ารสชาติมันเหมือนฉี่หมา
มันไม่หวานไม่ขมไม่เปรี้ยวแต่มันเค็มมากเลยนะฮะ
ต้นชะครามนั้นมีสรรพคุณเจ๋งไม่เป็นสองรองใครเลยครับเพราะได้มีการวิจัยทางการแพทย์ว่าชะครามมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งสำหรับผู้ป่วยมะเร็งในระยะเริ่มต้นส่วนรสเค็มของใบชะครามยังเป็นแหล่งของไอโอดีนชั้นดีช่วยป้องกันโรคคอพอก ช่วยบำรุงสายตาและยังมีสรรพคุณในการรักษารากผมแก้ผมร่วงได้อีกด้วย
โอ้โห กว่าจะได้ใบชะครามมาต้องไปตกกุ้งด้วยเหรอคะ
ที่จริงแล้วเชฟบุ๊กเขาแค่แกล้งอำแขกรับเชิญเฉยๆนะครับน้องเฟย์
แล้ววันนี้เฟย์จะโดนอำไหมคะเนี่ย
ครูต้นคูณจะไม่แกล้งน้องเฟย์แน่นอนครับเพราะว่าวันนี้นะครับครูต้นคูณตั้งใจจะพาน้องเฟย์มาเดินเที่ยวบนถนนถวายนะครับซึ่งถือว่าเป็นถนนที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่มากๆของท่าฉลอมครับเนื่องจากว่าถนนถวายเป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เนื่องในโอกาสที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดถนนแห่งนี้ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านอย่างที่เราได้ฟังอาจารย์สุวรรณชัยเล่าให้ฟังในบ้านท่าฉลอมไงครับน้องเฟย์
ค่ะ
และตอนนี้นะครับครูต้นคูณพาน้องเฟย์มาอยู่ที่วัดแหลมสุวรรณารามครับซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของถนนถวายเลยนะครับน้องเฟย์
โบสถ์ที่นี่สวยมากเลยนะคะเฟยไม่ค่อยเห็นโบสถ์ที่ไหนทำมาจากไม้เลย
จริงๆแล้วนะครับโบสถ์ที่นี่มีสถาปัตยกรรมเป็นเอกลักษณ์มากเลยครับและอย่างที่น้องเฟย์บอกนะครับว่าโบสถ์นี้ทำมาจากไม้ทั้งหลังเป็นสถาปัตยกรรมผสมระหว่างสถาปัตยกรรมไทยและสถาปัตยกรรมจีนครับเพราะว่าที่ชุมชนท่าฉลอมนะครับมีผู้คนหลากหลายความเชื่อแล้วก็หลากหลายเชื้อสายอาศัยอยู่รวมกันครับเฟย์
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของโบสถ์หลังนี้กันครับน้องเฟย์ไปกันครับ
ได้ค่ะ
น้องเฟย์ครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ศาลเจ้าแม่จุ้ยบวยเนี้ยนะครับซึ่งเป็นศาลเจ้าไหหลำซึ่งมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วครับด้านในนะครับจะประดิษฐานเจ้าแม่ทับทิมนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับรวมถึงชาวจีนแผ่นดินใหญ่ทุกวันนี้ก็ให้ความเคารพนับถืออย่างมากเลยครับศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับจึงตั้งอยู่ทั่วไปในชุมชนที่อยู่ใกล้ชายฝั่งทะเลครับน้องเฟย์
ค่ะ
ชาวจีนมีความเชื่อนะครับน้องเฟย์ว่าเจ้าแม่ทับทิมท่านจะปกปักรักษาบรรดาผู้คนที่เดินทางทางทะเลครับไม่ว่าจะเป็นชาวประมงหรือว่าพ่อค้าวานิชตั้งแต่สมัยโบราณให้เดินทางปลอดภัยและถึงจุดหมายและบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตัวเองเดินทางในที่สุดครับ
ค่ะ
แล้วเข้าไปสักการะท่านข้างในกันนะครับ
ได้ค่ะ
น้องเฟย์ครับเราเดินจากศาลเจ้าแม่ทับทิมมาไม่ไกลนะครับตอนนี้เรามาถึงโรงเจของชาวจีนแต้จิ๋วครับชื่อว่าโรงเจเชงเฮียงตัวนั่นเองนะครับซึ่งปกตินะครับคนไทยเชื้อสายจีนไปที่ไหนก็มักจะมีการตั้งโรงเจนะครับซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำคัญและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยเชื้อสายจีนครับ
ค่ะ
ด้านในของโรงเจเชงเฮียงตัวนะครับจะเป็นที่ประดิษฐานป้ายวิญญาณนะครับหรือว่าป้ายชื่อบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วซึ่งชาวจีนมีค่านิยมในการให้ความเคารพบูชาและกตัญญูต่อบรรพบุรุษมากๆเลยครับน้องเฟย์เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
น้องเฟย์ครับและที่นี่แหละครับก็คือสถานที่ประดิษฐานป้ายวิญญาณนะครับซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยเชื้อสายจีนที่จะมาแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษนั่นเองครับและก่อนที่เราจะไปชมส่วนอื่นๆของท่าฉลอมกันต่อนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับที่เราจะตามเชฟบุ๊กไปปรุงเมนูจากใบชะครามจะเป็นเมนูอะไรไปติดตามกันต่อได้จากรายการ Food Work หลังจากนั้นมาดูกันว่าท่าฉลอมยังมีอะไรน่าสนใจอีกครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆกันที่ผมได้ไอเดียมาจากที่ว่าข้าวตังหน้าตั้งของไทย แต่ว่าจะเอาชะครามมาใส่ด้วย ก่อนจะเอาชะครามไปปรุงอาหารนั้นเราต้องนำมาล้างให้สะอาดกันก่อนครับ แล้วก็ต้มคั้นน้ำทิ้งอีก สองถึงสาม ครั้ง เพื่อให้ความเค็มลดลงครับ อันดับแรกเราต้องมาทำน้ำจิ้มก่อน ซึ่งวันนี้เราได้กุ้งสดๆมา เราจะเอามาทำเป็นเหมือนแบบหน้าตั้งที่เป็นรสชาติแบบกุ้ง พริกไทยหนึ่งช้อนชา รากผักชีสักสามรากกระเทียมครับ
ครับ
คุณแจ็คใส่หมดนั่นเลยครับตำนะครับเครื่องทั้งหมดจนละเอียดเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
เราก็ตั้งหม้อก่อนใส่กะทิลงไปเลยครับ ใช้หัวแบบเข้มข้นเลยนะครับ ใส่ที่เราตำลงไปครับ ใส่หอมแดงลงไปได้เลยครับ ตัวหอมแดงนี่มันจะให้ทั้งรสหวานแล้วก็กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ด้วย
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนเครื่องจิ้มเป็นดิฟ คราวนี้จะมาทำตัวข้าวตังกัน เราไม่มีข้าววันนี้แต่เรามีใบชะคราม
ครับ
นี่คือแป้งข้าวเจ้านะครับ ก็แป้งสาลีแล้วก็น้ำ แล้วก็ใส่พริกไทยหน่อยนึง ใบชะครามที่ไปต้มแล้ว บีบน้ำออกให้หมดนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย
โอเคได้แล้ว
คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะมาหยอด
ได้แล้วด้วย
อ่าประมาณนี้
ให้ผมลองทำอันหนึ่งไหม
เอาลองได้เลยมา
โอเคไว้ใจกับผมไหม
ฮะไม่ไว้ใจครับ
อ้าวก็ไม่ทำแล้วกัน
ทำทำทำผมแล้วเลย โอ้โหฝีมือแล้วคุณอ่ะงั้นต่อมาเลยทอดต่อมาเลย ด้วยความที่กุ้งที่มันสดสดใหม่ๆเนี่ยเราจะได้กลิ่นหอมอ่ะเหมือนกลิ่นกุ้งกลิ่นอะไรอยู่ในหน้าตั้งของเราชัดเจนเลยเวลาตักไป
ฟินมากเลยนะฮะอร่อยชอบ
ตัวชะครามนี่มันก็ได้รสชาติความกรุบกรอบแล้วมันจะมีแบบแบบฉ่ำน้ำข้างในนิดๆนะ
ข้างนอกมันกรอบข้างในมันยังนุ่มแล้วก็ข้างในยังนุ่ม
อ่าด้านนอกกรอบด้านในนุ่มมันได้ได้สองรสสัมผัส
ครับ
น้องเฟย์ครับชะครามนะครับถือว่าเป็นพืชล้มลุกซึ่งมักจะขึ้นอยู่บริเวณใกล้กับชายฝั่งทะเลจึงทำให้ชะครามมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าพื้นที่ที่แตกต่างกันพืชพันธุ์ธรรมชาติที่ขึ้นในบริเวณนั้นก็จะแตกต่างกันตามไปด้วยครับ
ทำได้ทั้งข้าวหวานน่าอร่อยมากๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับน้องเฟย์ถ้าน้องเฟย์มีโอกาสอย่าลืมลองไปชิมเมนูที่ปรุงจากใบชะครามดูนะครับ
ได้ค่ะ
และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ครูต้นคูณจะพาน้องเฟย์ไปเที่ยวชมส่วนอื่นของถนนถวายกันแล้วนะครับน้องเฟย์พร้อมหรือยังครับ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วตามครูต้นคูณมาเที่ยวต่อเลยครับ
ไปกันเลย
น้องเฟย์ครับและตอนนี้ครูต้นคูณพาน้องเฟย์นะครับมาอยู่ที่ท่าเรือท่าฉลอมโกรกกรากนะครับซึ่งเป็นท่าเรือที่ชาวจังหวัดสมุทรสาครใช้ในการสัญจรข้ามฟากนะครับระหว่างฝั่งวัดโกรกกรากนะครับกับฝั่งท่าฉลอมครับซึ่งด้านหลังเราก็คือแม่น้ำท่าจีนนั่นเองนะครับการเดินทางมายังท่าฉลอมนะครับสามารถเดินทางมาได้สองวิธีครับวิธีที่หนึ่งก็คือการใช้รถยนต์นะครับซึ่งก็จะมีทางรถยนต์ครับเชื่อมจากถนนพระรามที่สองนะครับเข้ามาในเขตท่าฉลอมครับกับอีกวิธีหนึ่งที่ชาวจังหวัดสมุทรสาครนิยมใช้นะครับในการเดินทางมาที่นี่ตั้งแต่สมัยอดีตแล้วครับนั่นก็คือการข้ามเรือข้ามฟากนั่นเองครับ
ครูคะสวยจังเลยค่ะ
ใช่แล้วครับน้องเฟย์และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าบ้านศิลาสุวรรณนะครับซึ่งถือว่าเป็นบ้านที่มีอายุเก่าแก่มากๆเลยครับน้องเฟย์โดยสร้างขึ้นตั้งแต่รัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าในหลวงรัชกาลที่หกนะครับบ้านนี้เป็นบ้านไม้สักทองทั้งหลังเลยครับน้องเฟย์ซึ่งเจ้าของบ้านนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระที่นั่งวิมานเมฆในพระราชวังดุสิตที่กรุงเทพมหานครนั่นเองครับซึ่งเป็นพระที่นั่งที่สร้างด้วยไม้สักทองเหมือนกันนะครับซึ่งเรานะครับสามารถมาชมความงดงามของบ้านหลังนี้จากภายนอกได้ครับน้องเฟย์และบ้านหลังนี้ยังเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความเจริญรุ่งเรืองของท่าฉลอมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ น้องเฟย์ครับและที่นี่นะครับก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับองค์ผู้พระราชทานกำเนิดการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งท่าฉลอมนี้เองครับก็เป็นสุขาภิบาลแห่งแรกนะครับที่อยู่ในหัวเมืองของประวัติศาสตร์ไทยครับเพราะฉะนั้นนะครับที่นี่จึงถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการกระจายอำนาจออกมาสู่หัวเมืองนอกกรุงเทพมหานครครับน้องเฟย์แม้ว่าปัจจุบันนี้นะครับสุขาภิบาลจะไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าเรายังมีการกระจายอำนาจครับเป็นองค์การการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบต่างๆวันนี้ครูต้นคูณจึงมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับองค์การการปกครองส่วนท้องถิ่นมาฝากไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
โครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นแบ่งออกได้ดังนี้ การปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วไป การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ การปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วไปประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยาน้องๆสามารถสังเกตได้ว่าในชุมชนที่น้องๆอยู่อาศัยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแบบใดที่ให้บริการสาธารณะอยู่บ้างครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องเฟย์วันนี้ครูต้นคูณพาน้องเฟย์มาเดินเล่นบนถนนถวายของชุมชนท่าฉลอมสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ ชุมชนเล็กๆ แต่มีเรื่องราวมากมาย
ใช่แล้วครับน้องเฟย์เวลาที่น้องเฟย์ไปเที่ยวชุมชนหรือว่าไปเที่ยวต่างบ้านต่างเมืองการที่เราศึกษาประวัติศาสตร์และความเป็นมาของพื้นที่นั้นไปก่อนจะทำให้เราเข้าใจวิถีชีวิตและวัฒนธรรมบนพื้นที่นั้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และในครั้งต่อไปครูต้นคูณจะพาน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านไปเรียนรู้ในเรื่องอะไรได้รับประสบการณ์และเกิดความรู้ใหม่ๆแบบไหนอย่าลืมติดตามกันได้จากรายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูครับสำหรับวันนี้ครูต้นคูณและน้องเฟย์เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย